หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะป้าอาร์ตเนี่ยอยู่กับน้องไนล์ก็คือว่านะวันนี้ป้าอาร์ตน่ะ พาน้องไนล์อ่ะมาตามหาของพิเศษรู้ไหมน้องไนล์ น้องไนล์ครับคือเราอ่ะไม่ได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่มาหลายวันแล้วเพราะว่าเราทำของพิเศษหาย แล้วน้องไนล์มันอยู่ในนี้แหละน้องไนล์ ป้าว่าเราต้องตามหากันดูก่อนดีไหม ตรงนี้เนี่ยนะดูสิทุกคน มันมีก้อนอุกกาบาตอะไรก็ไม่รู้ นี่ ดูสิ มีสีเขียวสีเหลืองเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เหมือนเป็นที่ปีนเหมือนเป็นหน้าผาอะไรเลยอ่ะดูสิ เราจะออกไปจากตรงนี้ได้ยังไงนะ เอ๋ ตรงนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้น้องๆดูสิเหมือนเป็นรังนกยักษ์เลยอ่ะดูนะ นี่ โอ้โห
เฮ้ยแล้วนะเฮ้ยเพื่อนๆอยู่ในนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิพี่ดีเมื่อกี้อ่ะป๊าป๊าก็ว่านะมันเป็นเหมือนรังนกยักษ์เลยอ่ะพี่ดี มันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะลองเข้าไปดูไหม อะไรนะพี่ดี เจอแล้วเหรอไหนไหนออกมาให้ดูหน่อย ไหนพี่ดีที่พี่ดีบอกว่าเจอ เฮ้ยน้องๆนี่ไงเราเจอแล้ว นาฬิกายักษ์เขียว พี่เตยนี่ไงที่ป๊าป๊าตามหามาตั้งนาน มันคือนาฬิกายักษ์เขียว เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะเราเจออุโมงค์ประหลาดด้วยมันหมุนไปเฮ้ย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 อย่างนี้ เราก็โดนหมุนไปเรื่อยอย่างนี้เราก็โดนหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะสิโอ้ยเราจะไม่ตกลงมาคอหักแล้วแบบเนี้ย ผีหมุนโอ้ไม่น่าเชื่อเลยอุโมงค์ผีหมุน ในอุโมงค์เนี้ยมันดูประหลาดประหลาดนะป้าว่าทางปลายทางตรงนู้นน่ะมันอาจจะมีของพิเศษอยู่ก็ได้ เจอไหมเจอไหม เฮ้ยเจอแล้วเตยเจอตรงไหนลูก ตรงนี้เหรอ เราเจออีกอันนึงแล้วนาฬิกาสไปเดอร์แมน ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่อันเดียวแล้วทุกคนไปเราไปตามหากันต่อเลย โอ้โห ขุนเขาตอนนี้เป็นกัปตันนะทุกคนขุนเขาขับดีๆนะเพราะว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เครื่องบินมันจะโคลงเคงโคลงเคงนิดนึง เอาแย่แล้วทุกคนตอนนี้ขุนเขาปีนเครื่องบิน โอ้โห เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วมาอยู่กันอย่างนี้แล้วใครเป็นคนขับเครื่องบินเอ้ยนี่ไง เมื่อกี้ไม่มีคนขับอ่ะอันตรายมากเลยรู้เปล่า เตยคิดว่ามันอยู่บนนี้เหรอ บนนี้มันมีอะไรบ้างนะทุกคนดูสิเฮ้ยอันนี้มันลูกบอล โอ้โหบนนี้มันลึกลับซับซ้อนมากเลยทุกคน อุ้ยเตยไปไหนเตยไปไหน โอ้โห มันสูงมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยแล้วตรงนี้ก็มีทางลงด้วยทุกคนเตยไม่รอเลยไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่ลื่น โอ้โหพี่ดี ตรงทางตรงนี้มันอันตรายไปหรือเปล่า โห เราหามาตั้งนานแล้วยังหาไม่เจอเลยเนี่ย โอ้พี่ดีสู้ๆนะพี่ดี เตยจะขึ้นไปหาข้างบนนู้นเหรอ ลองขึ้นไปหาข้างบนนู้นดูซิมันจะมีไหม โอ้โหขุนเขาใช้ของวิเศษสไปเดอร์แมนตามหาของวิเศษที่เหลืออีกอันนึงใช่ไหม เฮ้ยอันนี้มันเหมือนกล่องอะไรเลยพี่ติม มันดูเหมือนกล่องปริศนาเลยอะ นี่ไงพี่ดี พี่เตย เนี่ย
ปริศนา
มันเหมือนเป็นกล่องอะไรสักอย่างเลยดูเหมือนว่าข้างในอ่ะมันอาจจะมีของวิเศษอยู่ก็ได้นะ มีไหมมีไหมมีไหมเด็กๆเฮ้ยทุกคนมีจริงๆด้วย นาฬิกากัปตันอเมริกาโอ้โห เนี่ยตอนนี้เราก็เจอของวิเศษซูเปอร์ฮีโร่แล้วนะทุกคน
มันดึงได้ด้วยเหรอ
ไหนดูซิ
มันดึงได้ด้วย
นี่น้องนายได้ของสไปเดอร์แมนมาแล้วนะไหนลองกดดูซิ ของหนูดีก็เป็น นาฬิกายักษ์เขียวใช่ไหมพี่ดี
โยนี่สไปเดอร์แมน
ของเตยก็เป็นนาฬิกากัปตันอเมริกาไหนลองกดดูเลยเตย
เฮ้ย
โอ้โห เด็กๆเด็กๆกลายร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยอะ
ใช่
แล้วเราก็วาร์ปกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเป็นเพราะนาฬิกาซูเปอร์ฮีโร่แน่ๆเลย
ใช่
นี่
เป็น
พี่หนูดีใส่นาฬิกายักษ์เขียวก็เลยกลายเป็น
มันดู
ยักษ์เขียวเลย
ยักษ์เขียว
โอ้โหน้องไนล์ใส่นาฬิกากัปตันอเมริกาก็เลยกลายร่างเป็นกัปตันอเมริกา ไหนขุนเขาใส่นาฬิกาสไปเดอร์แมนก็เลยกลายเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้ว แสดงว่านาฬิกาที่พวกเราถืออยู่เนี่ยเป็นนาฬิกาซูเปอร์ฮีโร่ของจริงเลยนะเนี่ยทุกคนดู
ย่าปิ๊บปิ๊บ ใช่
ถ้าอย่างนั้นนะคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบ
แม่แมว